สวัสดีค่ะพี่น้อง หนาวคัก หนาวคักพี่น้อง เกือบถึงรองเท้าพี่น้อง เกือบถึงรองเท้า อ่ะ สิเฮ็ดอันสโนว์แมนพี่น้อง <laughs> หลายคักหลายเนี่ยพี่น้อง บ่หนาว บ่หนาว ถ่ายรูปนิดนึง <laughs> บ่เห็นหน้า <laughs> บ่เห็นหน้าเห็นตา มืด <laughs> กล้องมืดพี่น้อง <laughs> ต้องหันหน้ากัน สิเฮ็ดสโนว์แมนพี่น้อง โอเคพี่น้อง สิฟ้าวไปเฮ็ดงานกัน หลังบ้าน หลังบ้าน หนาวคักพี่น้อง มื่น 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 มื่น